สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาซ่อมหินเจียนะครับตัวนี้ก็เป็นหินเจียเก่านะครับที่มีอายุการใช้งานมา10 กว่าปีแล้วนะครับผม มาครับเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับเปิดนะครับ เนี่ยครับเสียงมันจะเป็นสะดุดสะดุดนะครับเวลาใช้งานครับ เนี่ยครับ สาเหตุมันเกิดมาจากอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปรื้อดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็จะแกะน็อตออกมาทั้งหมดเลยครับ เลื้อมาขยับดู ตรงเพลาด้านนอกนะครับลูกปืนด้านนอกไม่มีปัญหานะครับ ไม่ขยับไม่แตกครับ ตรงลูกปืนล็อกเพลาด้านในนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับ ยังสภาพใช้งานได้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาถอดดูด้านในครับ เนี่ยครับลูกปืน ข้างในแตกครับ แตกหลุดออกมาเลยนะครับหลายเม็ดเลย เดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้ออกมานะครับโดยใช้ตัวช่วยนะครับตัวนี้ก็ เป็น ตัวดูดแบริ่งออกนะครับทำเองครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงวิธีการทำต่อจากคลิปนี้นะครับผม ก็สอดเข้าไปครับ นี่นะครับ สอดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนน็อตครับ อันนี้ก็ใช้ประแจเบอร์14นะครับ หมุนค่อยๆดูดออกมาครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสลัก ล็อกแบบนี้นะครับ ชิ้นส่วนนี้เก็บไว้ดีๆนะครับหาอะไรมาใส่ไว้ดีๆแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับลูกปืนด้านในแตกออกไปหมดเลยครับเหลืออยู่ไม่กี่เม็ดเองครับ ส่วนตัวแบริ่งตัวนี้นะครับก็จะใช้ ตัวใหญ่นะครับมาถอดนะครับเพราะว่าตัวเล็กตัวนี้ไม่สามารถที่จะเข้า แบริ่งลูกปืนตัวนี้ได้นะครับก็ต้องใช้ตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ ดึงเพลาออกมานิดนึงครับ แล้วก็สอดเข้าไปครับ หมุนล็อกให้กึ่งกลางนะครับ แบบนี้เลยแล้วก็ค่อยๆหมุนออกมาครับ นี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้นะครับเราก็นำลูกปืนที่เราถอดออกมาตัวนี้นะครับไปเทียบกับตัวใหม่นะครับที่เราต้องการจะซื้อนะครับ วิธีการดูนะครับก็ เขาจะมีตัวเลขบอกอยู่ที่ฝาตลับนะครับแบบนี้ครับอันนี้ก็เบอร์ 6000 RD นะครับ เวลาเราไปซื้อนะครับเราก็ดูเบอร์ตัวฝาตลับแบบนี้นะครับ นี่นะครับตัวใหม่ครับเบอร์ 6000 นะครับ นี่นะครับเบอร์ 6000 นะครับ สามารถใส่ด้วยกันได้พอดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาประกอบได้เลยครับ ตัวนี้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ น้ำมันหรือว่าจระบีเข้าไปนะครับ แบริ่งเราก็ใส่ให้ตรงเพลานะครับ แล้วก็ใช้ บล็อกนะครับ ที่เบอร์ใกล้เคียงขนาดกับตัว แบริ่งเพลานะครับด้านในครับ ทีนี้เราก็ค่อยๆตอกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะมาใส่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เขาจะมีสลักอยู่แล้วก็มีร่องเพลาอยู่นะครับ ให้ใส่ตัวนี้เข้าไปในร่องเพลาก่อนครับ แล้วใส่เฟืองตามเข้าไปนะครับ ใส่เรียบร้อยครับ ตัวนี้ใส่ง่ายๆครับ เข้าไปเขาก็จะล็อกพอดีเลย หลังจากนั้นเราก็ล็อกน็อตให้แน่นเลยครับ จระบีมาใส่เฟืองสักหน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทดลองเปิดใช้งานเลยครับ นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เสียงนิ่มมากๆเลยครับ ถ้าใครมีปัญหาแบบนี้ก็เอาวิธีนี้นะครับ ไปทดลองทำตามมาได้เลยครับ สามารถเปลี่ยนเองได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าแบริ่งแตกนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นตัว ดูดแบริ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปวิดีโอนะครับ ลงต่อไปนะครับ คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ